ค่ะ <laughs> นี่ อันนี้ไปทอดกินทีเดียวนะนู่นน่ะ ไปให้ เนี่ย ทอดไว้ให้ลูกชายนี่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย โอ้ย ขาชาหมดแล้วนะน้ำมันกระเด็นใส่เนี่ย นี่มีผักไอ้นี่ด้วยนะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ไปทางโน้น นี่มาทางนี้โอ้ยเสร็จแล้วนี่มา เหลืองอำลำไอ้กำลังกินในกรอบด้วยนะกรอบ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  สวัสดีพี่บ้านประภัยมาไก่ทอดจิ้มเจียว เดี๋ยวนะบ้านไร่ประภัยนี่พวกเอาบ้านลองไปยัง โอ้ยไปแล้วบ้านไร่ประภัยไอ้พวกกระดิ่งไปนี่แขวนไว้หน้าบ้านแล้ว แซ่บๆนี่มีผักด้วยนะมีผักแก้มด้วย เดี๋ยวเอาผักลงมา เชฟโอ้น้ำมันกระเด็นเนี่ยล้างหลังบ้านเนี้ย ล้างบ่อยนะหลังบ้านนะถ้ามันอะไรเงี้ยก็จะเอาแฟบใส่แล้วก็น้ำฉีด ไอ้นี่ปุ้งยาวเลย นี่ เดี๋ยว มีอะไรอยู่ในนี้ ก็นึ่งผักกินกับจิ้มเจียวนี่แหละเป็นผัก แก้มเพื่อไม่ให้กินไก่เนื้อไก่กินผักมั่งเนี่ย นะแทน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  ขี่ร้อนนะ โอ้ นี่ กะหล่ำปีใช้นึ่งนะเพราะชอบผักกับชอบนึ่งนะนึ่งเอา นึ่ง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  อะไร สวัสดีพี่มาลีมาจ้าไก่ทอดน้ำกัน ลิง โอ้ยอร่อย <coughs> เนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดูกี่นาทีแล้วเนี่ย เบิ่งก่อนเด้อ อุ้ย41 นาทีละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นี่ ผัก กะหล่ำปีนะนี่โอ้ยน้ำมันกระเด็นใส่ขาแสบ เนี่ย กะหล่ำปลีใช้มือนะคะ เพราะว่ากินเองนะคะ กินเองกินเองไม่ได้ทำขายนะคะ เป็นตาแซ่บเอามาซุปมะเขือนี่นะมะเขือ ตอนแรกอะเพราะว่าจะซุปมะเขืออุ้ยอยากกินไก่ทอดมั่งอะอยาก เพราะว่าพอกิน ทำต้มยำมา2 วันแล้วแม่2 วันแล้วก็เลยโอ้เอาไก่มั่งกินของแห้งมั่ง ทำแล้วก็นั่งกินอยู่คนเดียวนี่แหละโอ้มีใครช่วยกินเลย มะเขือนี่มะเขืออ่อนมากเลยนะนั่นอันนี้เอามานึ่งครึ่งหนึ่งนะ แซ่บเลย ชอบไอเนี่ย ชอบเอาไปนึ่งไม่ชอบเอาไปต้ม เพราะว่าเอาไป ต้มอ่ะ น้ำหวาน มะเขือมันออกหมด ไป <coughs> นี่ไงเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครจะกินก็หยิบเอาเด้อแต่เจ้าบ้านยังไม่กิน เจ้าบ้านจะกินไข่ก่อนอีหีร้อนหีร้อนหีร้อน <laughs> นะ กินข้าวเยอะแท้ พี่นิว <coughs> พี่กาซ่าแน่เลยมาแบบเนี้ย <laughs> ไม่มีใคร เยอะเธอก็บอกว่าทำให้ลูกชายถ้าพี่ล่วงไปแล้วนั่น ทำให้ลูกชายอุ้ยแซ่บขาไหม ทำให้ลูกชายจ้า น้ำจิ้มแล้วก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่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 พร้อมข้าวเหนียวไม่มีข้าวเหนียวเด้อ ใครมาก็เอาข้าวเหนียวมาด้วยเด้อ